อันนี้จะเป็นเรื่องของ <coughs> ปริพันธ์ตามปริมาตรนะหรือ volume integral ก็อาจจะต้องเรียน ในวิชาแคลคูลัสอยู่แล้ว แต่ว่าตอนเราเรียนวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะต้องในบทแรกๆเนี่ยก็ต้องมีการทบทวนพื้นฐาน แล้วเราก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้กันอีก เพราะว่าในวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้ หลายครั้งเราต้องใช้ volume integral นะครับ ซึ่ง โจทย์ก็คือว่าให้คำนวณ volume integral ของฟังก์ชันนี้ t เท่ากับ x y z กำลังสอง ที่เป็นของปริซึมตามรูปนี้นะครับ แล้วก็ ให้ คำนวณว่าได้เป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้า เป็นลูกบาศก์เนี่ย มันจะทำง่ายกว่า สมมติถ้าเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันก็ การหาช่วงง่าย ใส่ขอบเขต x y z เนี่ยง่าย ใส่ขอบเขต x y z ง่าย แต่ว่าถ้าเป็นปริซึมเนี่ย ต้อง ฝึก ทำ ก็อย่างเนี้ยก็จะเห็นว่ามันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เป็น ลูกบาศก์นั้นเวลาใส่ขอบเขตมันก็จะแตกต่างกับ อของลูกบาศก์นิดนึง ซึ่งวิธีทำก็คือว่า โซแล้วเนี่ยเราก็มาดูมันก็จะกลายเป็น integrate เอ่อฟังก์ชันเนี่ย t คือ x y z กำลังสองงั้นเวลาเราหาปริมาตรเราต้อง integrate สามครั้ง triple integral เป็น triple integral triple integral แล้วก็เป็น x y t แล้วก็ d d rho โอเค ซึ่ง มันก็คือ integrate แบบนี้แล้วก็ x แทนค่าไปปกติ โอเค โอเค จะโชว์ ทีนี้ มันก็คือการ integrate เท่าไหร่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่เราเว้นไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ทีนี้เราก็มาทำ เห็นว่า เราต้อง ใช้ เส้นนี้เป็นขอบเขต แล้วมันคือเท่าไหร่ ก็คือ y เท่ากับมันสามมันเป็นเส้น โอเค มันเป็นเส้นตรงที่มีความชันนะ เราต้องใช้ y เท่ากับ mx บวก b โดยที่ m อันเนี้ยมันคือ slope R O P E ส่วน b เนี่ยคือ intercept ว่ามันว่ามัน intercept แกนที่จุดไหน ซึ่งอันเนี้ยมันจะกลายเป็น mx บวก เราก็ไปดู mx บวกหนึ่ง แล้วมัน intercept ที่หนึ่งทีนี้จะเห็นว่าถ้าพิจารณาเนี่ย ถ้าจุดเนี้ยที่ x เป็นหนึ่งเนี่ย y ก็จะเป็นศูนย์ ถ้าจุดเนี้ย y เป็น y เป็นหนึ่ง x ก็จะเป็นศูนย์นั้นเราเขียนได้เป็น x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับศูนย์ and x เท่ากับศูนย์ y ก็จะเท่ากับหนึ่งโอเค นั้นเรามาลองแทน ถ้าแทนแล้วมันก็จะกลายเป็นเอ่อถ้าแทน y เท่ากับหนึ่ง x ก็จะเป็น r ทู แล้วถ้าแทน x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับศูนย์ก็ศูนย์เท่ากับ x เท่ากับหนึ่งก็เป็น m หนึ่ง m บวกหนึ่งนั้น m นี้ก็จะเท่ากับลบหนึ่งนั้นจะเป็น y เท่ากับลบหนึ่ง x บวกหนึ่งมันก็คือ y เท่ากับลบ x บวกหนึ่งนั้น x ก็กลายเป็นหนึ่งลบ y โอเค นั้นขอบเขตเราได้แล้วก็คือ x เท่ากับหนึ่งลบ y นั้นเราเขียนใหม่ จากตรงนี้เป็นหนึ่งกับจากหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้กลายเป็นอินทิเกรตของศูนย์ถึงหนึ่งลบ y แล้วก็ถ้าอินทิเกรตนี้เราก็แบ่งเป็นสามอัน แล้วก็เป็น dx dy dz มันก็จะเป็น x อินทิเกรตต่อไปก็เป็น y ศูนย์ถึง y จะเป็นศูนย์ถึงหนึ่งต้องมี dx dy แล้วก็อินทิเกรตศูนย์ถึงสามแล้วก็ z กำลังสอง d ใช่เพราะว่ามันถึงสามตรงนี้ โอเค ในแกน z ทีนี้เราก็มาทำดู เราต้องทำ x dx ก่อน เพราะว่ามันมันจะได้เป็นติดเป็นตัวแปรหนึ่งลบ y แล้วเราค่อยทำ dy เพราะว่ามันมีตอนแรกมันติดตัวแปรอยู่งั้นก็ทำก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนสอง หนึ่งลบ y ศูนย์ อินทิเกรตศูนย์หนึ่ง y dy อินทิเกรตศูนย์สาม z กำลังสอง dz มันก็จะกลายเป็น หนึ่งลบ y กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งศูนย์ y dy อินทิเกรตศูนย์ถึงสาม z กำลังสอง dz นั้นเราเอา y เข้าไปมันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง ศูนย์หนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ y กำลังสอง y dy อินทิเกรตศูนย์สาม z กำลังสอง dz เราก็กระจายกำลังสองมันก็จะ กลายเป็น หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแต่มันคูณกับ y อยู่ก็เป็นหน้ากำลังสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก y หนึ่งคูณ y ก็เป็น y ลบสองหน้าหลังก็เป็นลบสอง y แต่ว่ามันมี y อยู่ก็เป็นลบสอง y กำลังสอง บวกหลังกำลังสองก็เป็น y กำลังสองคูณก็เป็น y กำลังสาม dy ศูนย์สาม z กำลังสอง dz แล้วมันก็จะกลายเป็น y กำลังสองส่วนสอง ลบสอง y กำลังสามส่วนสามบวก y กำลังสี่ส่วนสี่ ขอบเขตคือศูนย์ถึงหนึ่ง อินทิเกรตศูนย์ถึงสาม z กำลังสอง dz ซึ่งมันก็จะกลายเป็น หาคอรนอเป็นสิบสอง มันก็จะกลาย เป็นสิบสองอันนี้ก็กลายเป็น หก y กำลังสอง ลบสี่ สามแปดก็เป็นลบแปด y กำลังสอง แล้วก็บวก อันนี้ก็กลายเป็น สาม y กำลังสี่ หนึ่งศูนย์อินทิเกรตศูนย์สาม z กำลังสอง dz เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วมันก็จะกลายแทนค่าก็ ถ้าแทนศูนย์ก็จะเป็นศูนย์นั้นแทนหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง เป็นหก ลบหนึ่งลบ แปดบวกหนึ่งสาม สิบเอ็ด เอ่อ หก หก หนึ่งส่วนสองลบสองส่วนสามบวก หนึ่งส่วน สี่ แทนไปแล้วมันก็จะเป็นหนึ่งก็เป็นหก ลบแปด บวกสาม อ่าก็จะกลายเป็นเก้า ลบแปดเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสิบสอง แล้วก็อินทิเกรตศูนย์ถึงสาม z กำลังสอง dz ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ อินทิเกรตแล้วก็เป็น z กำลังสามส่วนสาม ศูนย์ถึงสาม มันก็จะกลายเป็น สามกำลังสามส่วนสาม ซึ่งมันก็คือสามกำลังสอง ซึ่งมันก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบสี่คูณกับเก้าซึ่งมันก็คือ สามสามเก้า สามแปดยี่สิบสี่ก็เป็นสามส่วนแปดโอเค ก็จะได้คำตอบก็คือสามส่วนแปด เราต้องมาหาที่สำคัญคือมันเป็นปริซึมมันไม่ใช่เราต้องมาเน้นที่หาเส้นนี้ ว่ามันคือเท่าไหร่ซึ่งเราก็ใช้สมการ y เท่ากับ mx บวก b อย่างนี้สมการที่เป็นเส้นตรงที่มี slope อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะตอบนี้ก็จะจบเรื่องของปริพันธ์ตามปริมาตรครับ